ที่งานพระธาตุบังพวนอำเภอเมืองหนองคายนะครับ งานสมโภช บุญเดือนสามไหว้พระธาตุบังพวนนะครับ เป็นธาตุเก่าแม่นะครับ เอาเห็ดน้อยเห็ดหลายก็ว่าแม่นบุญ ล่าสุดโอนมา50 บาท สาธุเด้อเทวบุตรเทวดาเออ ที่เจ้าปกปักรักษาอยู่พระธาตุบังพวนเมืองหนองคาย พญานงพญานาคน้ำปกปักรักษาอีแม่เด้อเพิ่น ค้าขายเจริญรุ่งเรื่อง ค้าขายอยู่หม่องใดก็ให้ผีสางนั่งไม้ ปิดหูปิดตาผู้ซื้อบ่ให้ไปซื้อร้านอื่นให้ย่างซื้อคิงนิ่งไปหาเจ้า คันบ่ซื้อเจ้าก็ให้เขาอยู่บ่ได้กินบ่เป็นเด้อแม่เด้อสาธุเทวบุตรเทวดา
ยังบ่ทันได้ต่อแบ่ง
นะครับนี่แม่เบิ่งดูโอ้ยแม่
บุญต่อทุนไปสวรรค์
ขนหัวข่อยลุก
นะครับต่อแบ่ง
ขนหัวลุก
บุญต่อทุนไปสวรรค์นะครับต่อเรื่องผ้าป่าลอยฟ้า
ใส่อ่ะ ไหนไหน ไม่ใช่
นะครับหน้าองค์พระธาตุบังพวนก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้เด้อ
เราต้องไปซื้อดอกไม้ก่อนนู่นไง ใส่ละพระธาตุนี่บอกพระธาตุบางพวน
นะครับเรียนเชิญเจริญพรได้นะครับในเวลานี้ในโอกาสนี้นะครับ10 ปีละเทือเทือละปีนะครับผ้าป่า ต่อแบ่งบุญต่อทุนไปสวรรค์
นี่บอก มาเอาดอกไม้มาซื้อดอกไม้ไหว้
นะครับเรียนเชิญเจริญพรเอาปัจจัยของญาติของโยมเงินดีที่ละหน่อยที่ละหน่อยต่อบุญ
ไม่ เอา
ไป
เจ้า
นะครับเขาก็ค่อยดึงเชือกขึ้นไปนะครับนั่นแหละเขาเอิ้นว่าผ้าป่าลอยฟ้านะโยมแม่นั่งเก้าอี้รถนะครับ
เอาไปใส่ตู้ พาไหว้
นั่งเก้าอี้เลยนะครับ
เอาใส่ตู้เร็วๆ
เก้าอี้เศรษฐีผู้นี้หันนะ
อันนี้
ผู้ใดได้นั่งแล้วเป็นเศรษฐีที่มาเป็นราชา
ในพระธาตุบางพวนอยู่ใส่ นี่บอก
ที่เราถือได้เลข้นี่นะครับกลับไปนี่ถึงวันที่หนึ่งคนละใบคนละใบคนละใบเป็นจังไหนผมไม่ได้กลับมาใหม่บ่
โอ เอาใส่ตู้ไป บัดนี้เจ้าไปไหว้ใส่นี่เน้น
เอาญาติโยมผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญนะครับซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละ 20 บาทวัดพระธาตุบังพวนขายมา10
ไหว้นี่บ่ ไหว้หลวงปู่ใหญ่บ่ โอ้ไปไหว้ธาตุดีกว่า เข้าไปไหว้ธาตุ
ปีแล้วไม่ออกราคาซ้ำเก่า
แม่อนุโมทนาบุญ 100 บาท
ราคาบ่ขึ้นน้ำเพิ่น
สาธุเด้อ
ราคาบ่ขึ้นอยู่ ยกทีละอยู่ผ้าบาทเลยละญาติโยมพ่อบอกว่าเพิ่นไปมากเลย
ข่อยปุ่งมาเห็นครั้งแรก
นะครับ